สวัสดีทักทายเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมากรีดยางนะคะ ยังมืดๆอยู่เลยเพื่อนๆ ยังไม่สว่างเลย มืดตึ๊บเลย ชีวิตชาวสวนก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆ ชาวสวนยางก็ต้องตื่นแต่ดึกๆ มากรีดยาง เดี๋ยวเรากรีดต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ กรีดยางขี้เหร่มากเลย